ครับสวัสดีครับมื้อนี้มารีวิว แนวนั่งปลูกมันครับ ของช่างนพ ครับ แนวนั่งปลูกมัน ตัวนี้ของรุ่น M นะครับ เอ็ม หกสอง ของ เอ็ม หกสอง สิกว้างอยู่ เมตรเก้าสิบครับ กว้างเมตรเก้าสิบ นี่ครับ ทั้งข้างเป็นตะแกรงครับ วางแป๊บเสียบคันโฮมให้สี่มุม เพิ่ม มองนางปลูก ครับ เพิ่มมองนางปลูก นี่เก็บสีเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะไปส่งลูกค้า ก็เลยนำมารีวิวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับสภาพโดยรวม ความกว้างกับเมตรเก้าสิบ เอ้ยความยาวครับเมตรเก้าสิบ ขึ้นหลังอีก สองเมตร ยี่สิบเซนครับ ซ้ำกันกับแผ่นเหล็ก จังบ่ได้ตัดได้ซอย เพิ่มขนาด ตามแผ่น ตัวนี้อยู่ราคา หมื่นถ้วนครับตัวนี้อยู่ราคาหมื่น คันเป็นของรุ่น L รุ่น L ขึ้นฮอด แอล ห้าสิบ ก็สิ ตกประมาณ แปดพันกว่าครับแปดพัน แปดพันห้า นี่ครับเอาให้เบิ่งซุมุม นี่ครับฐานนั่งปลูก ฐานนั่งปลูกตัวนี้เสริมออกมา เสริมสองด้าน ด้านข้างก็เป็นตะแกรง ด้านหน้าก็เป็นตะแกรงครึ่งหนึ่ง หูจับ แขนกลาง ตัวล่างเขาก็ใส่เหล็กล่างครับเหล็กล่างจับ ตัวบนเขาก็ใส่เหล็กล่างคือกัน นะครับ แล้วก็เอาเหล็กไอ้ ของสองแลน นะครับ ฝากไว้นำแน่เด้อครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ โทรมาถามเบิ่งผานแถกก็มี ผานขุดมันช่างนบก็เฮ็ด แนวยกมันช่างนบก็เฮ็ดตอนนี้เฮ็ดทุกรุ่นนะครับแนวยกมัน รุ่นจับหัวก็สองหมื่นถ้วน รุ่นจับกลางระบบเดี่ยวก็ อยู่ สองหมื่นเจ็ด คันแยกระบบก็ตกไปสามหมื่นประมาณสามหมื่นเจ็ดนี่นะครับสามหมื่นเจ็ดที่กัน ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้เด้อครับ สวัสดีครับ